มึงเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสายเลย
แหม เอาไปทางไหน
เอาพี่ก่อน
คุณว่า อ่ะต้องตกตกลงกันก่อนเด้อพี่น้องพอเฮ็ดไร
เอาพี่ก่อน เดี๋ยวไปฝุ่นมุมกล่องเดียวยาก มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย เขาไปเบิ่งในหันบ่ตะเหลี่ยม
นี่ใส่
มองหลายๆมึงนี่อันมองเขาเคยเอานะ
เออคอยไป มึงเนี่ยพี่
ตรงนี้พี่น้อง <laughs> แต่สิอ่อนบ่จ้า
อุ้ย
อุ้ยเต็มตาเลยบัดนี้
อ่าก็สวัสดีกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าเด้อพี่น้องทักทายทุกคนทุกท่านสวัสดีทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง เข้าป่าแต่เช้าอีกคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ เดินทางกับยายเกดคือเก่า
สวัสดีค่ะมารวมรุ่นน้ำกันเด้อจ้าว่าสิได้สิมานคือหมู่บ้านบ่จ้ามื้อนี้ตามเฮ็ดลังต่ำเนาะพญาเหลี่ยม
อ่ะก็ตามเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมคือเก่าล่ะพี่น้องมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ว่าสิตามเฮ็ดหยัง <laughs> แต่ได้ข่าวแหละเนาะ
ในข่าวก็โทรมาบอกกันหอดปลาเฮ็ดอันข้าวดินแล้วค่ะเลยตีกลับบ่ได้
อ่า มื้ออื่นค่อยลุ่นน้ำกันพี่น้องเฮ็ดบดเฮ็ดล่มนี่เก็ดไอ้เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมเฮ็ดลังซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไปก่อน พุ่น
มื้ออื่นยังค่อยขึ้นผู้เนาะ
คันเกิดก็เกิดพร้อมกันอย่างสิละเนาะ
<laughs> แมน ใช่ดอกเกิดเฮ็ดอันนี้
อืมเฮ็ดบดกะเกิดบ่ทันทั่วเด้อพี่น้องเป็นบาง
บอบอ
บางภูบางเขา
เป็น ปางขอน
อืมบางขอน กะมื้ออื่นพุ่นละค่อยรุ่นพี่น้องพอกันในรูปแบบเก็บเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมไปก่อนพี่น้อง มันก็ยังหมานอยู่ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
บางทีละพี่น้องเป็นตาสะอ่อนแต่ได้ปุ่น
โอ้ยสายเพิ่นก็โทรมาบอกสวยโพด
<laughs> พ่อบ่ยักเกียทั้งนั้น
พ่อพ่อแม่แม่
ยังมีแต่ดอกงามๆคือเก่าอยู่พี่น้องเป็นตาหมานคือเก่าอยู่
อืม ตีละพุ่น
ก็ทักทายกันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องมานี่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาปีหกหกพี่น้อง พอกันในบรรยากาศอากาศเหน็บหนาวคือเก่าล่ะพี่น้อง อุณหภูมิลดคักเนาะยาเกตตอนนี้
จ้าโอ้ยพญาเหลี่ยมที่งามแห้ง
คักบ่
แมนพุ่นแมน
มึงแน่พี่น้องแห้งหนาวแห้งเกิดมีแต่ดอกงามๆบาดนี้
<laughs> แมน
บนเขาก็เฮ็ดบดเฮ็ดลมเกิดคือกันตอนนี้เกิดเป็นยุ่มเลยบาดนี้
เอ้ย
อือ มันเต็มสองตาคือเก่าอีกแค่ยุเนาะมีแต่ดอกงามๆพี่น้องนั่น
จ้า
เกิดคักอีหลีพี่น้อง
เกิดคักยังวะ
ย่างเรื่อยพอเรื่อยเห็นเรื่อยเนาะยายเกด
เห็นเลื่อยยังมีแต่งาม
แปลกได้ปีนี้หลายพื้นที่เฮ็ดเกิดทรงถ่ายคักเนาะ
แมน ออกทั่วยังวะ
แถวศรีสะเกษแถวไอ้ ช่องสะงำนี่ก็เกิดคักคือกันเด้อพี่น้อง สารพัดเห็ดทั้งนั้น เบิ่งแหน่พี่น้องพุ่นเป็นแดงๆอยู่ตัวนี้เห็ดแดงเด้อพี่น้อง
เห็ดแดงน้ำหมากออกเป็นหมูเป็นหมูเด้อจ้า
แต่ว่ามันเกิดคักแห้งพุ่น แปลกอีหลีพี่น้องปีนี้เห็ดปลายฤดูกาลมันคือเกิดคักแต่
ส่งถ่ายคักแน่เนาะ
อืมส่งท้ายปีแบบอลังการเลยพี่น้องพุ่น
นะ
เกิดเป็นโมเป็นโมไปเลย
หมู่บ้านบ่เห็นได้กระยางอยู่
อืม อ่ากระรวมเดินทางนำกันยาวๆคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ อ้าวตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อย
อืมเปิดน้ำอ้อยจ้ะ
ก็มีสารพัดเห็ดเลยเด้อพี่น้องดอกนึง
อุ้ยเห็ดตุปุอยู่เนาะ
อ่ะมื้ออื่นสิพาพี่พาน้องเปลี่ยนแนวเด้อมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดกอบาดนี่ปุ้ย
ในนี่เห็ดกอสามดอกมันยังเรียนมาเบิ่งเนี่ยผีเห็ดล้างสำเป็นจุ้มเป็นสายเลย
เกิดคักเกิดแน่เด้อพี่น้อง
แม่นเอาเอา อุ้ย
เอามื้ออื่นนี่สิขึ้นผู้นี้ปลาเลยเด้อเฮ็ดดินนี่
นะ อุ้ย พี่ย้ายมาเลย
โอ้ยเกิดคักเฮ็ดหลังส่ำตัวนี้
เนี่ย เห็ดล้างสำพี่
ข้างกันกับเฮ็ดกอพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆบ่
โอ้ปะหงว่าว่าเห็ดกอออกได้ห่มนี่พี่
โอ้โห
โอ้
เอาถือว่าเกิดคักอยู่พี่น้อง
เกิดคักยังมา
ขนาดต้นฤดูกาลยังบ่ปานนี้เนาะ
บอบอ
เบิ่งทีละพี่น้อง นี่จูมเพิ่นเกิดใหม่
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องสีสันโอ้ยงามคัก โอ้สะออนเฮ็ดปีนี้พี่น้อง
ออกคักออกแน่เนาะ
มันคือเกิดคักแต่ผลมีแต่ดอกงามๆ
ปุ่นแมนเบิดปุ่น
ทั้งผลกับแม่นเนาะ สิเก็บเป็นเก็บคือเก่าล่ะพี่น้องผลอุ้ยขาอวบแห้ง
หรือ อืม โอ้บ่ได้ตัวนี้
เอาเบิ่งแน่พี่น้อง
เฮ้ย
เบิ่งแน่พี่น้องยังไปคักแถบบ้านนี้เป็นแดงๆเลย
อืม เมื่อวานก็ว่าคักแล้วเนาะพี่
อืม เอา เบิ่งแน่พี่น้องมาเบิ่งความอลังการเฮ็ดเกิดทรงถ่ายน้ำกันมานี่
พี่แม่นเบิดเพิ่นไงเทียม
โอ้ นี่แต่จุ่มๆพี่น้องพูด
พี่
พูดเป็นสายไปเลยบานี่ เอากล่องยาวๆพี่น้อง เอาลุย เอา บ่หนาเสื้ออากาศหน้าหนาวเฮ็ดสิเปิดขึ้นคักเนาะยายเกด
อุ้ย จ้า
มืออื่นแม่นมืออื่นก็ได้เก็บอีกเลยนี่
ได้เก็บ
เพิ่นยังมีจูมขึ้นด้วยจูมงามๆเอา ดันดินขึ้นใหม่
หมู่บ้านมาเก็บผักแล้วเนาะ
อืมบางแน่พี่น้องเฮ็ดกอก็ขึ้นแซวเลยบาดนี่
เฮ้ย
นี่เป็นจุ่มน้อยๆขึ้นใหม่ๆทั้งปุ่นเป็นแดงๆเลยพี่น้อง
พี่เป็นสามจูมทั้งพี่
อืมทั้งปุ่นสามจุ่ม
เมียนว้ายพี่
นี่ ทั้งปุ่นดอกบางใหญ่หนึงบาดนี่
เมียนจ้า
เอาเขาท่าเลยพี่น้อง
เอาพี่
โอ้ยจักสิเอาเฮ็ดได้เด้อพี่น้องบาดนี่
เฮ็ดบด
<laughs> พูด
เอาขอภาพเนี่ยโอ้งามแม่ง
เอาภาพบ่พี่น้องตาสะออนแห้ง
จ้าเกือบ เกือบสิบดอกเด้อห่มนี่
หม่องเดียวเนาะ
จ้า ดอกนึง
เห็ดกอกับพ่อเห็ดกอพี่น้องบ้านนี้
เฮ้ ย หมู่บ้านบ่มีมื้อนี้จะได้ไปคักแท้
อืมตัวนี้เป็นพันธุ์ผสมระหว่างเห็ดหลังสำกับเห็ดกอเด้อนี่ อ๋อ มื้อนี้เห็ดกอสิมาแรงเด้อพี่น้องนั่น กำลังขึ้นใหม่มีแต่ดอกงามๆเอาหาคักๆแจ๊เกต มืออื่นที่พาปีนเขามืออื่นนี่ นี่จูมขึ้นใหม่เนาะ
เฮ้ย หมู่บ้านบ่เห็นเด้อ
เมื่อวานบ่เห็นใหญ่เร็วแห้งพี่น้องตัวนี้บาน
นะ
ถ้าพอเมื่อวานนี่พอดีงามตัวนี้อีกดอกนึงพี่น้อง
แม่นจ้ะ พี่ดอก
แน่ เพิ่นว่าหลีอยู่พี่ก็มีเนาะ
เออเอาตัวนี้ก่อน
เอา
พี่
พี่น้องแต่ละดอก
เฮ้ ยพี่น้อง
สะออนเฮ็ดปีนี้อีหลีพี่น้องพูน
สะอ่อน หมู่บ้านบ่มีมื้อนี้ได้ไปขับแถวถามเนี่ยเฮ้ย
เฮ็ดหยังยายเกด
เฮ็ดกอ
จักดอกอยู่หั่น
สอง
เอ้าสิมันเฮ็ดกอเด้อพี่น้องบาดนี้
พญาเหลี่ยมน้ำเฮ็ดกอปะ
มีทั้งเฮ็ดกอเฮ็ดหลังต่ำบาดนี้พี่น้อง
ส่วนพญาคิดเหลี่ยมหนีจากเฮ็ดหลังต่ำได้บัดนี้
<laughs> ตามเฮ็ดกอบ่
ตามเฮ็ดกอ
อ๋อตามทุกเฮ็ดนั่นล่ะ
เฮ้ย
เฮ็ดหลังต่ำก็มีแต่จุ่มงามๆเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พ่อบ่ไม้นั่น เอาพากันตามเบิ่งตามห่มเฮ็ดกอเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ยจุ่มดอกงามเนาะ
แต่สะอ่อนบ่พญาเหลี่ยมขาตรงเนี้ย
โอ้ มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอามานี่พอสองพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
พูด
พีก
อีกทั้งอีกดอกนึง
โอ้ยพญาเหลี่ยมแต่สะอ่อนแต่เฮ็ดมึงนี่
เฮ็ดกอแตกขึ้นแซวเลยเนาะ
โอ้
พวกเฮ็ดดอกเฮ็ดดินคักเด้อพี่น้อง
ย
จุ่มหลังซ้ำพี่น้องตัวนี้
มาออกคักออกแน่แท้
เถาทิมก็มี ปุ่นดอกงามๆ
โอ้ยแต่สะอ่อนเดี๋ยวพญาเหลี่ยมเอ้ยพี่
โอ้ โดดขามไปปุ่นอีกพี่น้องปุ่น
เอามาเห็นบ่
โอ้เกิดคักแห่งพี่น้อง เอาอีกจุ่มนึง
แต่สะอ่อนแท้
ตัวนี้เฮ็ดนาไว้เกิดปันหัวเดือนหกบาทนี่
เฮ้ยเฮ็ดหน้าหวาน
มึงนี่พี่น้องจูมแต่ละจูม
เฮ้ย
สีแดงมาแห้งอีหลีช่วงนี้เนาะ
ว่ามันเฮ็ดกอเนาะ
อืมมึงแน่พี่น้องพุ่นดอกนึง
ปีจุ่มเด้อจ้านี่
เดี๋ยวนี้จูมงามๆเลยพุ่น
โอ้ย
สวยเลือกได้เนาะมันนี่เนาะ
สวยเลือกได้จ้า
สองสามเมืองมานี่สวยเลือกได้เลยพี่น้องพุ่น
นี่ คนเก็บก็สวยคนเบิ่งก็สวย
<laughs> ยกเว้นคนไทยทำ
บ่ดำ
บ่ได้ย่างดอกพี่น้องย่างตำย่างตำเลยเฮ็ดนี่เอาสองจูมเปล่าเอา
หมดลีน
<coughs> เลี้ยวซะได้นี่มึงไงพี่น้องมีแต่จูมขึ้นใหม่ๆพุ่น
เนี่ยเฮ้ ย ปีก
เอาถอยกล่องก่อน มึงนี่
ปีก
เอาดุยเลย
เฮ้ย
ได้เก็บอีกได้มืออื่นนี่
แมน
ถ้าบ่ว่าอยากตามเฮ็ดอื่น วิธีหาอยู่หากินน้ำป่าน้ำเขาบางครั้งกะหมานคากอีหลีเด้อพี่น้อง ถ่ายปีมีปีเนี่ยเกิดคากแห้งน้อยยายเกต เอาเห็นแต่เหลี่ยมขาวๆนั่นย่างสวยอยู่
อืม งาม
เอาสองจุ่มพี่น้อง
เฮ้ย
เก็บเห็ดจนเมื่อเงกคักหมดนี่
ปีก
พุ่นพี่น้อง ยืนอาลาดอยู่พุ่น หลากหลายสีสันอีหลีพี่น้องเผิงขาลายพี่น้อง
ดอกแรกของมือเนาะ
อืม มีก็มีบ่หลายเด้อพี่น้องเฮ็ดเผิงช่วงนี้
เฮ็ดหนาหวาน
โอ้ยเป็นผูเนาะ
จ้ะ
ต้นเฮ็ดก็ เพิ่นเอาไปแล้วเครื่องนึงเฮ็ดหยังยายเกด
อืม เฮ็ดกอ
แม่นบ
เอ่ อ ปุ่น
เอานี่ดอกนึงนี่ เฮ็ดแดงหนา เอาอีกดอกนึงงามๆเลยพี่น้อง
ดอกเป็นเฮ็ดกอเนาะ
อืม เอาลุย
อืม จูมแม่
ความจุ่มให้ลังแหล่เนาะ
โอ้
เอาจุ่มงามๆ เอา
โอ้ย
นิ่มบ่ เอา <coughs> เอา นี่แต่ลังต่ำนี่ล่ะพี่น้อง
อุ้ย
หลุนกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เต็มท้องตาคือเก่าบ่
เต็มเต็ม
เฮ้ยดอกนี้มันคือคักแท้พี่น้องเบิ่งแน่
หมู่บ้านก็สิจูมทออีหยังนี่เนาะ
อืมถ้าเป็นจุ่มก็สิจุ่มใหญ่คักโอ้ยจุ่ม
จูมเป็นจูมเลย อุ้ยผุนขา
ดินเริ่มสิแห้งขายังยาวอยู่เนาะนี่สองสามดอก
แม่นจ้ะ มันแต่งามๆเนาะ
พี่จุ่มหนึ่งพี่ พี่
ตัวนี้เจะบ่เห็นบ่
ใช่ละ
นี่
เอ้าบ่เห็นได้จนไปจุ่มนั่น
โอ้ยข้าก็เปิดไว้ถาเพิ่นอย่างดีพี่น้อง
โอ้ สีก็บ่เป็นตาเห็นแน่ดอกบานเพิ่น จุ่มใหญ่บานใหญ่เนาะดอกนึง
เห็นว่าเลือกได้ก็สิเลือก
ขยันเขามาหากับพ่อได้กินอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้ ถือว่ามีพ่อได้อยู่เนาะเกิดเหย้าได้พวกเฮาเก็บมาจากเหม่อเลยจะเกต หลายเหม่อเลยเนาะ
อาทิตย์กว่าๆแล้ว
นี่มีแต่ขาเงาๆดอกก็บวบเลยพี่น้องเบิ่งแน่พี่
อาสะอ่อนเนาะ
พี่
เฮ้
โอ้ยเกิดคักอยู่พี่น้องพี่
ยขา จูม
เอาตัวนี้เฮ็ดหน้าหวานได้นี่
นี่ตาหวานจ้ะตัวนี้
แหล่คักแหล่แน่พี่น้อง
แรงงามเลย
เอาอีกจุ่มนึง วันนี้คนหลายเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้อยู่สองคนเมื่อวานอ๋อวันนี้เสียงพี่น้องเพิ่นแซวแซวเต็มป่าเลยมื้อนี้
พี่น้องเดทเนาะ
อืม
นี่ไงคุณกอดขาไว้เลย
หลายอีหลีหอยเดือหน่อยดึงไปตองออกลมแป้งแง่งโหลด
พี่อีก
โหดพี่น้อง
อืม
เสียงคนเต็มป่าเนาะมื้อนี้
แมนปุ่น
โอ้คน เอาใหม่เอาก้อคนพี่น้องงามๆบาดกำลังงะบ่แม่นจูมไหม
พี่เป็นไง
แต่ละห่มนี่สีบ่คือกันเนาะ
แมนจ้ะ
บางห่มก็ออกแดงๆคำๆ
เห็นแมนเด้อ
เยเกต
ปื้อ พี่
เปิดหาแต่พญายเตี่ยไล่เรามาแล้วบาดนี้
เราสาวไปไวๆเลยจุ้มจุ้มจุ้ม
เออ
นั่น
นั่นเบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่น
ดีละ
เพอเวอร์เลยดอกนี่ปื้ย พี่ซ้ายมาพี่จุ่มใส่ใบตอง
โอ้ แมนพ่วงเพิ่นอยู่จ้า
อ๋อดอกงามๆมืออื่นคอนไอเปลี่ยน
จะตาย
บรรยากาศพี่น้อง
ไปขาไปเดียม
แต่อ่อนสอนแต่ละดอก
อืม
มื้อนี้หลายแต่บานเด้อพี่น้อง
เนาะ แมนจ้ะ
จูมก็มีปลาปนอยู่บ่หลายคือเมื่อวานเนาะ ว่าแต่บ่พอจูมพอคือกัน
บ่
ฮะ
มืองามเหมือนกันตัวละคุณ
อีกดอกนึงพี่น้อง พูดเป็นโมเลยบาดนี้
เป็นซ้ายเลย โอ้โห นี่แหละเขาว่าเห็ดรังต่ำหลีดีแฮะ
อืมพูดดอกนึง
เดี๋ยวนะจุ่ม
แน่อุ้ยบ่เห็นไหน
โอ้ย
สีเพิ่น <laughs> พวกนี้พี่น้องเออคันดอกยังสั่นเห็นอยู่นั่น
<laughs> เห็นเร็วเนาะ
อืมเพิ่นใหญ่เด้ อีกดอกนึง
มื้ออื่นก็ได้เก็บอีกเด่น
ได้เก็บ แต่ว่าที่ภาพเปลี่ยนบรรยากาศมื้ออื่น
โอ้ ยเนาะ ดาวแหลมเก็บ
พี่
ใส่หนาวค่ะ
เกิดคักอยู่เด้อพี่น้องเกิดคักอีหลีรอบนี่ รอบส่งท้ายปีนี่ ทางหลังแมนบ่พุ่น
แมนบ่อุ้ยเนาะ
อีกจุ่มนึง โหดโพน้อยยายเกดโฮมเดียวพี่น้องเป็นซ้ายเป็นแดงๆเลยบาทนี่
<laughs> เอา นับเด้อนับเด้อจักดอกหมนี่
เป็นเห็ดกอพี่น้อง
เฮ้
ยางมาตำเอาวังหัน
ย
หันมาสาตานาตำก่อนวังหัน
เอา <laughs> แม่น
ฮะ
พี่อีกจ้า
ย่ำมันแหละก็แบ่งกันเก็บคือเก่าล่ะพี่น้อง
เฮ้ ย มึงเนี้ย
มึงเนี่ยโอ้ยมันเป็นสายเลยพี่เอาพี่ก่อน
เอาไปทางไหน คุณว่า ต้องตกตกลงกันก่อนเด้อพี่น้องพอเฮ็ดไร
เอาพี่ก่อน เดี๋ยวไปฝุ่นมุมกองเดียวยาก มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย เขาไปเบิ่งในหันบ่ตะเหลี่ยม
นี่ใส่
มองหลายๆมึงนี่อันมองเขาเคยเอานะ
เออปล่อยไป มึงเนี่ยพี่
ตรงนี้พี่น้อง <laughs> ตาสะอ่อนบ่จ้า
โอ้ย
อุ้ยเต็มตาเลยบัดนี้
เกิดคักเกิดแน่อีหลีพี่น้องเฮ็ดหลอบนี่ทั้งเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมเฮ็ดกอ พูนเนาะ
พูนแมนบัด
เอาตัดช็อตไปพุ่นพี่น้องบาดนี่เพอเวอร์เลยดอกนี่เอาอยู่บ่
โอ้ยแข็งอยู่เด้
แข็งอยู่บ่
กีปน
อ๋อไปเฮ็ดไอ้น้ำพริก
แมนจ้ะ
<laughs> ดอกเดียวไปว่างใส่จนหล่นกระตาละเอามาเอาจุ่มบ่านี่ พี่จุ่มงามๆพี่
โอ้ยเนาะ
ตรงนี้พี่น้อง
งามค่ะงามแน่เด้อจ้า
ไปผุอยู่เอา ตัวนี้เพิ่นถือแดดได้นี่
แม่นจ้ะ
พี่ดอกหนึงพี่น้อง
โอ้ยพญเดียม
หักแห้ง อืม
หอมพ่อขามประจำเลยเนาะ
อืม
ตัวผีเด้
เอาหลากหลายสีสันอีหลีเด้อพี่น้องมาเลย
ผู้คนพ่อนาเสือว่าเขาสิพอเฮ็ดกอคักปาน
เอาจูมปันจูมเฮ็ดกอ เฮ็ดล่างต่ำพี่น้องตัวนี้ตัวนี้บ่เอาดอก ห้อยแทะพี่น้องพี่ เมื่อวานก็มาบ่เห็นเนาะ
แม่น
พี่ ไปเตี๋ยแล้วเอาไปตำน้ำพริกเนาะ
แม่น
หอมแสบดี
ของแท้ <laughs> ตาแหล่ของแท้
ตาแหล่ของแท้พุ่นดอกนึงแม่นบ่
ใส่
หางรองเท้าบูท
บ่ได้แล้ว
นิ่มแล้วเนาะอีกดอกนึง
ไปทางเพิ่นแล้วใช่อยู่ตัวขาขามเนาะ
อีกดอกนึง เอาอีกจุ่มนึง เอาแพ็คคูยางสวยเลย
อีก
เอา
บ่เห็นบ่
บ่
โอ้
<laughs> เห็นสองดอก
ตัวละว่าเพิ่นเห็น
เอา ตัวนี้อีกสีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะสีออกมันมันตัวนี้
อืม
โอ้ย เกิดอยู่อันนี้เลย
ตัวนี้อีกสีหนึ่งพี่น้องแต่เป็นเห็ดชนิดเดียวกัน
เละ แหล่ของแท้ที่เลย
อืม เอาอีกดอกนึง เอาไปมาที่เต็มสองกระตาคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
เต็ม
เอา แดงอดขาเพิ่น
แม่น
เอา
ขาไม่เนาะ
ยาวอาลาดเลยเนาะ
แม่
แกงใส่หน่อไม้เด้อพี่น้องอย่าเกลียดแกงมันนั้นแซ่บแซ่บอยู่ยังสิ
ขึ้นบ่ได้เด้หักใหม่เพิ่นหลาย
ข้าหักใหม่เนาะพี่น้อง ฮะใครขยันเขามาก็มาเก็บเด้อพี่น้องพอได้กินอยู่เป็นดินเน็ตร่วม
พี่แม่นเบิดพอเหลี่ยม หุ่นทางค้างมันดิ
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆบัด ใครอยู่แดดเริ่มมาเริ่มอุ่นละ
พี่อีกแม่นเบิดพี่
เอาแม่นเบิดติ
แม่น
เนาะเป็นเงาๆพี่น้อง
พุ่นอีกจุ่มหนึง
พี่ พี่จูมงามๆเลยพี่ว่ามันจูมเฮ็ดกอ
เฮ็ดปอก็ได้เก็บตาใจขนาดน้องมันนี่
โอ้ยหมูใหญ่แฮงเนาะ
จ้า
หมูละมันสิบกว่าดอกบ่วังหัน
สิบกว่าดอก
สีสันแหล่ๆก็ยังสนใบตองอยู่เนาะ มันก็แน่มาหยากตัว พ่ออีกบ่ ตัวนี้เฮ็ดนาแหล่แม่นบ่ยายเกด
เฮ็ดนาแลสีม่วงนี่
อืมนาแหล่ม่วงโอ้ยสีเนาะ
แม่นจ้ะ
ขาขาวหาดหลาดดอกแดงๆพี่น้องเป็นตะแกรงแสบแห้ง
ของมันตีถ่ายใส่เป็น
เป็นหยังรัตนา
มาเบิ่งติล่ะ
ฮะ
มาเบิ่งติล่ะ
พ่อหยัง
นั่น สองผลเนี่ยนั่น
อุ้ย
หั่น
เป็นหอยเดือพี่น้องเขาในโกน หาหามันก็พ่อได้กินอยู่ดอกพี่น้องแต่บ่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้เก็บเห็ดก่อน แต่ละจูมเนาะ
ต่อตรงมือว่าสิกินเขา <laughs> อุ้ยขาเพิ่นบ่ได้จ้ะ
ขาแหนน อ้าวพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่เท่าไดจะเกต
เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
มันแต่เสาร์เนาะ
มันสามโมงยี่สิบสองนาทีค่ะเต็มสองตาเลยพี่น้อง
ล้นสองกระตาเลยพี่น้องมื้อนี้ เสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาปีหกหกพี่น้องหมานคักหมานแหน่ตานี่ก็สิเป็นเห็ดกอเด้อพี่น้องหลายกลัว
แม่นจ้า
ส่วนอีกตาหนึ่งก็สิเป็นเห็ด ดอกเห็ดร่วม อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้ อ่าหลังจากนี้ก็สิมันกลับบ้านตัวน้อยยายเกต
จ้า
ก็คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ละพี่น้องว่ามืออื่นสิหาอยู่หากินแนวใด
ว่ามีแผนอยู่เด้อข่อย
มีแผนได้มืออื่นคอยรอติดตามเด้อพี่น้อง ยอดใดยอดมันมื้อนี้สุดยอดอยู่ก็สิเป็นเห็ดดินเห็ดร่วมเห็ดกอล่ะพี่น้องเห็ดหลังส่ำเห็ดหลังแดงนี่ล่ะหมานสุดยอดแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้ แปลกเด้อพี่น้องปีนี้ ปลายฝนต้นหนาวว่ามันต้นหนาวแล้วพี่น้องกลางฤดูหนาวแล้ว
ออกคักออกแน่
เกิดทรงถ่ายคักแน่เนาะยายเกด
แม่นจะปกติกับอากาศแนวนี้เด้มันเกิดเห็ดเห็ดหลังต่ำ
อืมเฮ็ดเฮ็ดลังซ้ำนี่เพิ่นสิมาเกิดอากาศแนวนี้แต่ว่าทุกปีก็บ่หลายปานนี้
แม่น ปีนี้มันคัก
เออทุกปีสิเป็นแดงย่างเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าปีนี้แดงย่างบ่ทันเห็น ก็สิเป็นเฮ็ดหลังซ้ำตามปากอล่ะพี่น้องเกิด อ๋อถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องหลังจากนี้ก็สิมันกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมืออื่นพี่น้องมืออื่นนี่ว่าสิหมานเฮ็ดหยังสิหาเฮ็ดหยังกะรอลุ้นรอติดตามเด้อพี่น้อง ยายเกดอุบไว้อยู่ตอนนี้ ลุ้นนำกันมืออื่นพุ่นละพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้กลับบ้านพี่น้องมานี่ลาพี่ลาน้องกลับบ้านยายเกดเฮา
สวัสดีค่ะจังคอยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกียรติใหม่เด้อจ้ามื้ออื่นว่า สิไปหาเห็ดหยังกัจังคอยติดตามไปนำกันพี่น้อง
รุ่นรุ่นรุ่นมืออื่นพี่น้อง
ลุ้นลุ้นลุ้นฮุบงิบไปก่อนจ้า
เออคอยติดตามเด้อพี่น้องมืออื่นนี่ สิหมานเฮ็ดหยัง แต่ว่ามือนี้หมานแต่เช้าอยู่พี่น้องตอนนี้สามโมงเศษๆนั่นมีหอดสมไปใส่แกงเฮ็ดบาดนี่ เป็นสมพอดีเนาะ
จ้า
สมพอดีหรือว่าอีสานบ้านเฮาเอิ้นใบออกแบบ ถ้าแถวโคราชเพิ่นสิเอิ้นสมพอดีพี่น้องนี่ ใส่แกงเฮ็ดกันใส่หลายปานใดก็บ่สมเกินเด้อพี่น้องที่พอดี อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้รุ่นนำกันมืออื่นพี่น้อง สวัสดีครับ